สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ โอ้โห สวยมากเลย สีสวยมากเลยนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายใช่ไหมไหมทองไหมทองไหมทองก็มาชมดอกไม้ก็ได้อย่าไหมทองอุ้ยมันมาชมดอกไม้หรือมันมาเข่าห้องน้ำเนาะนี่นี่ <laughs> ดูดูดู สีสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาใกล้เที่ยงนะคะ ไม่ใกล้หรอกสิบโมงเช้า โอ้ ป้าก็ไม่ได้ลงมาดูเวลานี้สักทีนะคะ แต่ตอนนี้ป้ามาดูให้คุณลุงย้ายกระถางดอกไม้มาให้นะคะ ให้คุณลุงย้ายกระถางผลไม้มาให้ โอ้ป้าชอบสีมันมากเลยนะ เอฟ ซี ดูสิเนี่ย สีสวยมากเลยเด้นี่ มีออกสี ลายลายเนาะ มันเป็นลายลาย ว้าว อันนี้ก็คือแพรเซี่ยงไฮ้ของป้านะคะ ก็ได้รับแสงแดด ที่อยู่แขวนอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าที่อยู่หน้าบ้านป้าก็ยังไม่มีเวลาเอาปุ๋ยไปใส่เลยเด้อ เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยไปใส่อยู่ นี่นะคะ มาดูคุณลุงย้ายกระถางเปปิโนให้ป้านะคะ ระวัง อันนี้นะคะ คุณลุงก็กำลังย้ายต้นเปปิโนเมลอนของป้าออกมาจากหน้าบ้านนะคะ เอามาไว้ที่นี่เนาะ กำลังย้ายออกมาไว้โซนนี้นะคะ โอ้ป้าว่าถ้าสมมุติว่ามัน มันสามารถ ติดนะ มันยังไม่บอกว่าจะติดนะคะเนี่ย เพราะว่ามันเหี่ยวแห้งเหลือเกินนี่ มาก็เหี่ยวแห้งมาเลย ไม่รู้ว่าจะแตกยอดจะได้ผลไหม แต่ถ้ามันได้ผลนะ มีลูก เต็มนะคะ มีลูกเต็มต้นเหมือนที่เขาโฆษณาเนาะ โอ้ย มันจะประดับอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นไม้ประดับได้ด้วย แล้วก็เป็น ไม้ผล มันเป็นไม้ผลนะคะ สำหรับกินผลนะคะ เป็น เป็น เป็นผลไม้เนาะ นี่เป็นผลไม้กินผลนะคะ มันจะสวยงามมากเลยอยู่แถวริมสนามหญ้านี่คุณลุงเถิบมาอีกนี่ ได้อันนึงอยู่ตรงนี้ ไอ้ หมดแล้วปะ มันก็ จะได้กระถางเปปิโนเมลอนที่สวยงามอยู่แถวนี้เลย ป้าก็หวังมากเลยเด้อ หวังว่าน้องสมัยน้องไหมทองจะมาไม่มาลื้อของยาย เพราะว่ามันเห็นแปลกๆ มันอาจจะมาลื้อ จอมลื้อชอบลื้อ ตอนนี้ต้องขังน้องสมัยเอาไว้ก่อนนะคะ กลัวเขาจะมาลื้อ ไหมทองอีด่าอย่ามาลื้อนะลูกนะนะคะ น้องไหมทองอย่ามาลื้อของดายนะแล้วก็ห้ามน้องจะมายด้วย อืม ไหมทองก็ห้ามน้องสมายด้วยนะคะอย่าให้น้องสมายมาลื้อของดายนะคะ อย่าให้น้องสมายมาลื้อของยายนะคะ อืม นี่แหละถ้าสมมติว่ามันติดเนาะลุงมันจะสวยงามมากเลยประดับอยู่แถวนี้ กินได้ด้วยเออ
มื้อนี้ก็ออกแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงเวลาอย่าเพิ่งตอนนี้ไปทำอันอื่นก่อน อันนี้วันไหนที่ลุงสวนค่อยทำรู้อยู่ว่าจะ ปรับปรุงอยู่ค่ะจะเอาออกแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้จะมีงานไปทำอย่างอื่นก่อน อันนี้นะคะป้าก็ย้ายให้คุณลุงย้ายมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยู่อีกที่หนึ่งก็มีนะคะ อยู่ที่นี่ก็มีนะคะ เอามาไว้ที่ใกล้ๆสวนตรงนี้ก็สี่กระถางนะคะสี่กระถางที่อยู่มุมด้านโน้นนะคะป้าไม่ได้เข้าไปข้างใน นี่เลยก็มีอยู่ตรงนี้สี่กระถาง น่าจะสวยด้วยเด้อ อยู่ในโซนของ นี่แหละไม้ดอกไม้ประดับนี่แหละนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าต้นมันไม่ใหญ่ไม่สูงมาก ก็สำหรับ คลิปชมสวนสั้นๆนะคะของป้าก็ดูดอกไม้งาม ดูกุหลาบ ว้าว พอมาถึงตรงนี้นะกุหลาบที่ป้าพามาดูวันนั้นกำลังจะแย้มกลีบบานแล้วจ้านี่ที่ว่ามีหลายดอกหลายดอกตูมหลายช่อที่บานแล้วก็มี อืม โอ้โหที่บานแล้วก็มีนะคะนี่ไงนี่ไงโอ้โหบานแล้ววันนั้นที่มีช่อดอกตูมที่ป้าพามาดูช่อดอกตูมนะคะ ว้าว วันนี้บานแล้ว ว้าว สวนกุหลาบของป้าวันนี้ดูอลังการมากเลยเด้อ นี่ดูตรงนี้ทางนี้ก็ โอ้ วายแล้วก็มีสีกลุ่มสีโอโรสสีชมพูอมม่วงแต่กลุ่มสีแดงใหญ่นี้ก็ยังมาเรื่อยๆนะคะ ดอกที่วายไปแล้วก็มี แล้วก็มีดอกที่ยังเบ่งบานสะพรั่งตามมาก็ยังเหลือเยอะอยู่ โอ้โหงามจริงๆ